สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้ออะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกันยายนปี 2568 ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ได้เจาะจงจะเป็นดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ หรือถ้าสิ่งไหนดีก็รับไว้เพื่อเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บไปเครียดนะคะ ดวงดีไม่ดีก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก 7 เหรียญ Judgment นะคะ 1 ถ้วย ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ 10 เหรียญนะคะ 4 ไม้เท้า 9 ถ้วย 5 ดาบนะคะ 1 เด็กถือดาบ Temperance แล้วก็ใบสุดท้าย 4 ดาบนะคะ เป็นเดือนที่คุณจะได้รับข่าวดีนะ เรื่องเงิน เรื่องความสำเร็จหรือผลตอบแทนที่จะได้รับนะคะ สมหวังเรื่องเงินนะหวังเงินอะไรไว้ก็จะได้นะ เงินที่เป็นของเราก็จะเป็นของเรานะคะ เงินที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงนะ จากสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทเพียรพยายามทำอย่างตั้งอกตั้งใจนะกำลังส่งผลดีกำลังผลิดอกออกผลกำไรให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจแล้วก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณลงทุนไว้ก่อนหน้านี้นะมันกำลังส่งผลดีกำลังผลิดอกออกผลตอบแทนที่ดีให้กับตัวคุณนะเป็นราศีที่จะได้รับรางวัลแห่งความขยัน รางวัลแห่งความเพียรพยายามที่คุณได้กระทำมานะคะนะก็หายเหนื่อยกันเลยทีเดียวสำหรับเดือนนี้นะสมหวังเรื่องเงินกันทั่วหน้า หรือการที่บางท่านอาจจะติดขัดนะคะ เรื่องของการเงินนะก็จะค่อยๆฟื้นตัวดีขึ้น หาเงินได้มากขึ้นนะจากการทำงานจากการทำมาหากินต่างๆนะช่วงนี้หยิบจับอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดเลยนะคะมันก็อยู่ที่ตัวคุณด้วยนะว่าคุณจะจัดสรรเงินอย่างไรนะใช้จ่ายเงินอย่างไรที่มันจะก่อให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะคะนะเราก็ต้องมีสติให้มากในการใช้จ่ายเงิน เราหาเงินได้เก่งก็จริงนะแต่ก็ต้อง วางแผนการเงินให้เป็นระบบระเบียบจะได้ทำให้มีเงินนะใช้จ่ายได้ตลอดปีตลอดไปนะคะหรือสิ่งที่คุณรอคอยกำลังที่จะ สำเร็จสมหวังนะคะ หากคุณรอคอยคำตอบเรื่องงานนะก็จะได้งาน อาจจะเป็นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่นะหรือสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตของคุณดีมากขึ้นนะคะ อาจจะมีความท้าทายใหม่ๆ มีเรื่องน่าตื่นเต้นที่ทำให้คุณเหมือนมีความกระตือรือร้น มีไฟ มีพลังในการทำสิ่งต่างๆ เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะได้รับคำตอบอะไรบางอย่างที่มันชัดเจน จนทำให้คุณสามารถที่จะตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างก็ได้ คุณอาจจะรอคอยความชัดเจนอะไรบางอย่างที่มันจะใช้ประกอบการตัดสินใจในบางเรื่องราวก็ได้นะคะนะก็จะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอยเหมือนเป็นราศีที่จะมีความสุขมากขึ้นนะในเดือนกันยายนนี้นะคะนะจากที่คิดว่าชีวิตมันดูเลวร้าย มีแต่เรื่องติดขัดมีแต่ปัญหาเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังคลี่คลายในทางที่ดีขึ้น ปัญหาได้รับการแก้ไขนะเหมือนเราจะหาทางออกของปัญหาได้ หรืออาจจะมีคนเข้ามาช่วยมาเป็นตัวช่วยทำให้เราก้าวผ่านนะคะอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ แล้วก็นำพาคุณไปสู่สิ่งที่เหมาะสมนะกับดวงชะตาของคุณมากขึ้นนะคะ เหมือนชีวิตได้เริ่มต้นนะกับสิ่งใหม่ที่ดี เป็นสิ่งใหม่ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงนะทำให้คุณได้เจอหนทางนะที่จะนำพาคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้นนะคะ ใครที่ทำอาชีพ เกี่ยวกับของกินของใช้ ธุรกิจท่องเที่ยวนะคะหรือเป็นงานบริการต่างๆนะอาจจะเป็นทำธุรกิจส่วนตัวนะคะหรือทำ เกี่ยวกับต่างประเทศต่างภาษาสื่อออนไลน์นะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะบ้านที่ดินคอนโดนะถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาต่างๆนะช่วงนี้ดีมากๆนะคะเฮงปังนะแล้วก็จะนำพาความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ตัวคุณนะการทำงานที่มันเริ่มเห็นผลสำเร็จนะดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มีดวงที่จะได้รับนะทรัพย์สินชิ้นใหญ่โดดเด่นเรื่องของมรดกตกทอดนะคะคุณอาจจะได้ไปสืบทอดกิจการของครอบครัวนะหรือได้ทำงานกับในกลุ่มเครือญาติก็ได้นะคะหรือมีครอบครัวที่คอย support หนุนหลังเป็นกำลังใจให้กับคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องของ การที่คุณมีทรัพย์สินนะคะที่ประกาศขายอย่างเช่นถ้าคุณมีบ้านกำลังประกาศขายบ้านก็มีเกณฑ์ที่จะขายได้นะได้เงินจากการขายอสังหาริมทรัพย์หรือถ้าทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับอสังหาต่างๆก็ดูจะราบรื่นนะประสบความสำเร็จเป็นไปอย่างที่คุณ ได้ตั้งเป้าเอาไว้ด้วยนะคะก็จะสมหวังนะหรือมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่รถใหม่นะคะนะได้ทรัพย์สินชิ้นใหม่ที่อาจจะเข้ามาเป็นเจ้าของก็ได้นะคะเหมือนชีวิตของคุณกำลังได้สร้างรากฐานชีวิตที่มีความมั่นคงมากขึ้นบางท่านนะคะเติบโตในสายงานจนสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ก็ใช้ประสบการณ์ที่เราสะสมมานานนะคะมาทำธุรกิจของตัวคุณเองได้เป็นเจ้านายที่มีอำนาจในการตัดสินใจอำนาจในการสั่งการต่างๆนะเหมือนคุณก็กำลังเติบโตไปอีกหนึ่งขั้นนะคะกำลังเริ่มที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้นะในช่วงระยะเวลานี้หรือคุณอาจจะมีการวางแผนชีวิตที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้นก็ได้นะคะจากก่อนหน้านี้นะอาจจะเคยวางแผนแหละแต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นตามแผนนะคะก็เอาใหม่นะวางแผนกันใหม่อาจจะมีความรัดกุมมากขึ้นหรืออาจจะลดเป้าหมายนะของตัวเองลงบ้างบางทีเป้าหมายที่ตั้งไว้มันอาจจะดูยากเกินนะคะเราก็อาจจะลดให้มันดูจะใกล้เคียงนะกับความพยายามของเรามันก็จะทำให้เราไม่กดดันกับการใช้ชีวิตมากเกินไปนะคะนะเป้าหมายชีวิตก็ถือว่าสำคัญมากๆอย่างน้อยเราก็จะได้รู้ว่าเราจะต้องทำอย่างไรหรือจะต้องพัฒนาตัวเองอย่างไรเหมือนเราจะได้ค้นพบตัวเองนะไปในตัวด้วยนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะได้ไปร่วมงานรื่นเริงงานสังสรรค์ได้พบปะเพื่อนเก่านะคะพบปะสังคมใหม่ๆรู้จักผู้คนมากขึ้นหรือจะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นก็ได้นะคะจากงานที่คุณทำหรือจากการรวมกลุ่มกันเข้าสังคมรวมถึงงานที่ทำงานแบบเป็นกลุ่มเป็นทีมนะก็ดูจะราบรื่นดีมากๆมีโอกาสได้ทำงานกับทีมงานที่มีประสิทธิภาพทำงานกับคนเก่งนะคะแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้รู้จักกันมาก่อนหรืออาจจะไม่มีความคุ้นเคยแต่พอเหมือนได้ทำงานร่วมกันแล้วเหมือนแบบถูกคอนะถูกมือกันก็อาจจะนำพาความสำเร็จมาสู่องค์กรทำให้กิจการก้าวหน้ารุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะเป็นช่วงที่คุณจะมีความสบายอกสบายใจระดับหนึ่งอาจจะสิ่งที่เป็นปัญหานะคะได้รับการแก้ไขนะหรือคุณอยู่ในที่ที่มันเป็นตัวคุณมากขึ้นก็ได้นะคะบางท่านนะคะอาจจะได้ทำตามความฝันนะทำตามสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จก็ได้นะคะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นนะหรือมีเวลาได้อยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่คุณรักมีคนเข้าใจคุณคอยช่วยเหลือคุณมากขึ้นก็ได้นะคะได้เจอเพื่อนที่ดีเจอมิตรที่ดีเหมือน มีมิตรภาพดีๆเกิดขึ้นนะในช่วงระยะเวลานี้ด้วยนะคะก็จะเหมือนมีความโล่งใจสบายใจมากยิ่งขึ้นอะไรที่มันเหมือนจะรู้สึกกดดันหรือเป็นความทุกข์ใจความหนักใจต่างๆมันดูเหมือนจะคลี่คลายดีมากขึ้นนะคะแต่ไพ่ก็ยังสื่อว่าอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้อารมณ์นะบางทีเราอาจจะโมโหหุนหันพลันแล่นหงุดหงิดง่ายเผลอทำอะไรไม่ดีออกไปต้องระมัดระวังนะคะอย่าตัดสินใจอะไรในขณะที่เรากำลังโกรธกำลังโมโหนะจะไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเราได้เพราะว่าอาจจะทำให้ตัดสินใจผิดพลาดได้หรือหากใครเตือนนะใครสอนเราขอให้รับฟังบ้างนะคะไม่เสียหลายนะอาจจะเป็นข้อคิดดีๆที่จะทำให้คุณได้ฉุกคิดทำให้คุณสุขุมรอบคอบมากขึ้นในการทำงานในการทำสิ่งต่างๆก็ได้นะคะบางทีเราแบบความมีอีโก้สูงเกินไปมั่นใจในตัวเองเกินไปมันอาจจะเป็นดาบสองคมก็ได้นะบางทีรับฟังคำแนะนำหรือใครเตือนเรานะขอให้รับฟังบ้างมันอาจจะทำให้เรา ก้าวข้ามนะคะความยากลำบากหรือปัญหาต่างๆไปอย่างง่ายดายมากขึ้นก็ได้นะคะนะก็การงานนะจะประสบความสำเร็จดีรวมถึงการเงินที่จะมีเข้ามามากขึ้นหรือใครที่มีปัญหาการเงินติดขัดมาโดยตลอดนะคะก็จะเป็นข่าวดีนะที่การเงินเริ่มที่จะฟื้นตัวดีขึ้นหรือถ้าดีอยู่แล้วนะก็ดีต่อเนื่องดีตลอดไปเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ตัวเราด้วยนะต้องวางแผนการเงินให้ดีใช้จ่ายอย่างเป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะคะถ้าเราวางแผนดีมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งรับรองเลยว่านะการเงินก็จะดีอย่างนี้ตลอดไปนะคะเรื่องความรักนะสำหรับคนโสดนะคะอาจจะยังไม่เจอรักที่ชัดเจนหรือยังไม่เจอรักที่มันจะบ่งบอกได้ถึงความจริงใจนะคะอาจจะเป็นเพียงแค่เพื่อนกันไปก่อนเป็นเพื่อนคุยแก้เหงานะคะที่ยังไม่สามารถจะพัฒนาได้มากกว่านี้หรือต่างคนต่างยังไม่แน่ใจกันและกันก็ได้คงต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อยนะคะในเมื่อความรักมันอาจจะยังไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่นะเราก็ต้อง มุ่งมั่นไปกับการทำงานหรือถ้าเป็นนะวัยเรียนนะคะเป็นนักเรียนนักศึกษาเราก็มุ่งมั่นนะไปตั้งใจเรียนให้เรียนจบก่อนนะคะนะอย่าเพิ่งไปหมกมุ่นเรื่องของความรักนะถ้าเราเรียนจบทำงานดีมีความสำเร็จมีความก้าวหน้าเราก็จะได้เจอคนที่เหมาะสมนั่นเองแล้วก็ได้เจอในเวลาที่เหมาะสมด้วยนะคะก็มีโอกาสได้เจอคนที่ดีมากยิ่งขึ้นมันเหมือนได้เปิดโอกาสนะให้เราได้เจอคนที่ดีคนที่มีโปรไฟล์ดีๆด้วยนะคะถ้าเราใจร้อนนะกับเรื่องของความรักอาจจะเลือกคนผิดนะเลือกคนผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะต้องระมัดระวัง สำหรับความรักของคนมีคู่นะคะนะอย่างหนึ่งเลยที่จะเตือนก็คือระวังบางทีอาจจะเผลอพูดอะไรไม่ดีออกไป จนทำให้เข้าใจผิดกันไปนะคะบางทีเราอยากจะพูดเตือนคนรักอย่างเงี้ยแต่เราอาจจะใช้คำพูดที่มันอาจจะไม่ได้สละสลวยหรือสบายหูสักเท่าไหร่นะคะต้องระมัดระวังด้วยควรจะคิดแล้วก็กลั่นกรองออกมาให้ดีก่อนนะคะแล้วก็พยายามดูแลใส่ใจกัน ระวังเรื่องของอารมณ์ความโกรธความหงุดหงิดนะบางทีเราหงุดหงิดจากที่ทำงาน แล้วก็มาเหมือนหงุดหงิดกับคนรักนะมันอาจจะไม่เป็นผลดีสักเท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องแบ่งนะแยกให้ออกงานก็คืองานนะพอทำงานเสร็จก็นะทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาก็จบไว้ที่ทำงานอย่าเอามา ลงกับคนรักหรือคนในครอบครัวมิฉะนั้นนะอาจจะเกิดปัญหาได้นะคะนะก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อเตือนนะสำหรับชาวราศีพฤษภแล้วก็เรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะเกี่ยวกับ ระบบ การไหลเวียนเลือดนะคะ ระบบความดันในร่างกายไม่ว่าจะเป็นความดันต่ำความดันสูง หรืออาจจะแบบเวียนหัวน้ำหน้ามืด ไม่มีแรงนะคะ หรือภูมิต่ำที่มันจะส่งผลทำให้ไม่สบายได้ง่ายนะต้องระมัดระวังอาจจะด้วยทำงานหนักพักผ่อนน้อยนะคะนะพอพักผ่อนน้อยมันก็ทำให้ภูมิต่ำแล้วก็ไม่สบายได้ง่ายต้องระมัดระวังดูแลใส่ใจสุขภาพของเราด้วยนะพักผ่อนบ้างอย่าโหมทำงานหนักเกินไป เพราะว่าเรายังคงต้องใช้ร่างกายนะในการทำงานหาเงินไปอีกยาวนานเลยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วย ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ